สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป Unbox นะครับ ในส่วนของ New espring สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ eSpring ก็คือเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ ที่ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยแล้วก็ของโลกนะครับ ตกค่าใช้จ่ายเพียง หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์เท่านั้นนะครับ ก็วันนี้จะไปดูกันครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็เปิดฝาก่อนเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของคู่มือคู่มือนะครับ แล้วก็กล่องอ c เซสซอรี่อยู่ข้างในนะครับ ตัวเครื่องก็นี่นะครับ สีขาวแบบนี้เลยนะครับ ก็ดีไซน์สวยสีสวยมากๆนะครับ ถ้าเกิดเอ่อเป็นเคาน์เตอร์แบบสีขาวๆก็เข้ากันเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก็ในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็ดีไซน์มาให้แคบนะครับ ก็สามารถประหยัดพื้นที่ในการวางบนเคาน์เตอร์ซิงค์ครัวนะครับ ก็สวยมากๆเลยนะครับ ใครสนใจก็อยากจะดูข้อมูลก็เอ่อพิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับ ก็นี่จะเป็นตัวเครื่องที่เราซื้อกันใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คือเราจะไปติดตั้งกันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามติดตามชมด้วยนะครับ ใครชอบให้กดไลค์ก็สามารถกดไลค์แล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ